เอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับยี่สิบกิโล จากน้องตาลนะ
จากหนองตาด
จากน้องตาลไป เลนซ้าย
อืม
มีอะไรมีนัดหรือเปล่า จักรยานจอด นักเรียน โอ้นัดตลาดนัด
ไหน
อีก
มีด้วยป่ะ
เขาไหนเนาะ
เออ อ้ามโอเค
หนึ่งจุดห้ากิโล
อีกหนึ่ง
กลับรถพอดีเลย ตรงกลับรถพอดีครับหนึ่งกิโลเหลือหนึ่งกิโลครับ
โอ้นี่ข้างทางก็ทำอะไรเนี่ยสวยสวยสวย
ร้านอาหาร
จุดชมวิว ริมข้างทาง
อยู่บรรยากาศสองข้างทางเลยนะครับในทาง สุรินทร์ สุรินทร์ท่าตูมรัตนะนะครับ ไปร้อยเอ็ดก็ไปได้ครับทางนี้ไปร้อยเอ็ดจุมพลออกสารคามได้หมดเลยครับ
ไปได้
สารคามขอนแก่นไปโน่นชัยภูมิเมืองเลย
ยโสก็ไปได้ทางนี้ค่ะ
ไปยโสก็ไปได้ครับทางนี้ ไปได้เลยเส้นทางสี่เลนครับในนี้ทำ ทางสบายแล้วครับ ท่าตูมหกกิโลแต่เราก็ไม่ต้องถึงท่าตูมครับเราก่อนจะถึงท่าตูม
เราจะมีทางเบี่ยงใช่ไหมหรือว่ายังไง
มีทางเบี่ยงครับเราย้อนสวนอีกแล้ว อันตรายตำรวจจับ
อ่า
อันนี้สถานีตรวจสอบน้ำหนักครับรถสิบล้อมาทางนี้ก็
ต้องชั่งก่อน
ไปชั่งก่อนนะครับผม ของก็ต้องไปชั่งก่อนนะครับสถานีตรวจ
อ่า
ตรวจน้ำหนักครับวัดน้ำหนัก
อุ้ยเออ ทางดีมากเลย ครับครับ ย้อนสอนเลยใช่ไหมนี่
นิดเดียวแบบ ไม่ได้เยอะไม่ได้ย้อนถึงถ้ามีรถเยอะเราก็ไม่ย้อน ถ้าไม่มีรถเราก็ย้อนไปนิดนึง
อ๋อ แสดงว่าเรามาช่วงไม่มีรถ ใช่ไหม
โอ้ ไม่มีรถเยอะไม่กล้าย้อน
เยอะนะ
เจอเรา
ไม่เยอะหรอก
เราจะย้อนตรงศาลปูตาพอดีครับ ศาลปูตา
เราจะย้อนตรงนี้นะ
สาธุศาลปูตา
อ่าโอเคไม่มีรถ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีรถไม่มีรถ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
แต่ก็ไม่ใกล้ตรงนี้เอง
ย ประมาณ ห้าสิบเมตร
นี่ครับถึงแล้ว
ประมาณห้าสิบเมตรได้ไหมได้อยู่เนาะ ถึงแล้ว
ตำรวจเจอก็โดนเหมือนกันครับย้อนสอนผิดกฎหมายนะครับห้ามนะฮะแต่ นี่ก็มาถึงแล้วครับนิดเดียว
ถึงแล้ว โอเค
เรากลับรถก่อนแป๊บนึง ถ่ายวิดีโออยู่
คงจะลงไม่ได้ ต้องดูรถอ่ามีมอไซค์คันหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาถึงแล้วจอดแล้วใช่ไหมแค่นี้บอก
จอดแล้วลงเลย เปิดประตู
ครับเปิดแล้วเปิดตูเปิดแล้ว โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เปียกเปียกเปียก มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาบ่อย
มาอีกแล้วมาบ่อยแล้วก็
นะครับสังกะสีมีตำหนิครับ ในราคาถูกครับ
เฮ้ย
ร้อยสี่สิบสี่
จะเอากี่ฟุต
ครับ
หกฟุตไม่ใช่มันสั้นไปบ่ สั้นไหมล่ะ
นี่ ร้อยยี่สิบหก ตัวนี้ ตัวนี้นี่
ก็แล้วแต่
น่าจะพอดีเป๊ะๆนะตัวนี้ ตัวนี้น่าจะยาวไป นี้มันร้อยยี่สิบ
ตกลงเอาอันไหน
ตัวนี้ ตัวนี้ มันสั้นไหมไม่รู้จักเดี๋ยว ได้วัดมาครับ
กาวบังคับกาวบัง
จะเอาเนาะ
กาว
กะเอา
เพราะแต่ว่ามัน
เจ้าของบอกว่ากะเอา
มีอะไรจะสั้นฟัง
ช่างบ่วัดมา ตั้งกาว
สร้างกะ เฮ็ดก็สร้างกะ วิศวะกะ
ประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็มันก็เจ็ดฟุต
เจ็ดฟุต การศาสตร์นี่แหละ ตกลงก็ไปร้อยยี่สิบหกบาท
จากที่คาดการณ์ว่าร้อยแปดบาท
ร้อยแปดบาท
เอาเอา เอาร้อยยี่สิบหกก็เอา
อันนี้ เมตรแปดสิบความยาวอันนี้เมตรสองเมตรสิบ
ตัวมันยาวเกิน
ครับ
มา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 ตัวนี้ไหมไปยาวไปกัน นากับที่บ้านมันอยู่ไกลเกินเวลาเราจะไปวัดมันก็
บ่ไกลบ่ไกลจากก็
ประมาณนี้แหละ ความสูงประมาณนี้แหละ กลางนี้แหละ สองเมตร
วันสองเมตร
สองเมตร นี่แหละ
แค่
เอาเป็น
แค่เดียว
นะ
เอาเจ็ดฟุตเนาะ
ตกลง
นี่แหละ
ทางพอไหม
สั่งพอไหมล่ะ
นี่แหละ พอเสร็จ ตะปูนี่
จะเป็นเนาะ คุณเนาะ
แบบใช้วิศวกะครับ ต้องใช้ตลับเม็ดครับ กะอย่างเดียว
วิศวกะ
วิศวกะ
ไม่วิศวกร
มีวิศวกรมีแต่วิศวกะเลย
บอ มาจากเฮือนว่าเอาจากเม็ดนะหก เอาเอาหกฟุตมาถึงนี่ เจ็ด เงินเงินหายบ่
ปิด เราไม่ได้ปิด ไม่ฟิวหรอก
โอ้ย เด้งบ่ ฟิว ฟิวบ่
ไม่เอานะ
อืม
หนึ่งร้อย ไม่เห็น
หาย โอ้ยไม่รู้
มีบ้านหรือเปล่า
แล้วมองไปมันก็ไปลอย
นั่นแหละมันไม่เห็นตัวนี้มันไม่เห็นแบงค์ อันนี้ไม่เห็นแบงค์ร้อยครับหาย ดูก่อน โอ้เห็นแล้ว มันทับอยู่มันทับอยู่
อืม
คุณคุณแม่นภานะครับคุณแม่นภาด้วย
งบ
คุณแม่นภาก็ขอเพลงก็ให้เป็นร้อยเป็นร้อยเก็บสะสมไว้เรื่อยๆครับผม จนได้สังกะสีครับผม คุณแม่นภาขอเพลงก็ให้คะแนนมาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เช้าหนึ่งร้อยเที่ยงหนึ่งเย็นหนึ่งร้อย เช้ารอบเช้าหนึ่งร้อยรอบบ่ายหนึ่งร้อยสองร้อย สมเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆครับผมจนได้ อันนี้เงิน เก็บไว้ นะครับ เดี๋ยวเราเอาไป มุงสังกะสี แล้วก็วันเสาร์ วันเสาร์ก็จะอยู่ทั้งวันนะครับอยู่นาทั้งวันในวันเสาร์
มันหาต้นต้นต้นอะไรต้นไม้
ต้นไม้ไม่ปลูกด้วยนะ ต้นทุเรียนไปปลูกด้วยหนึ่งต้น
ไปดูอ่ะ อ๋อต้นทุเรียน
ตังตังพอ
ฮะ
ตังพอ
ตังพอไหม นี่ไงต้นทุเรียนนี่ตังพอไหมล่ะ ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยว ต้นทุเรียนเจ้าทำไมมันเหมือนมันเหี่ยวเหี่ยว
แล้วต้นอะไรไปปลูก
มะม่วง
ยางนาก็ปลูกไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้หรอก ต้นเดียว
เสียดายมีที่เราเดี๋ยวไปขุดสระก่อนครับ หาตังขุดสระก่อนแล้วเอายางนาไปปลูก เราเอาทุเรียนไปปลูกด้วยครับผม หางบประมาณอีกนานครับกว่าจะได้สระหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอะไรเอา หมอนทองก่อน
อุ้ย อืม โอ้สวยตัว มีที่ปลูกไหมล่ะ
ปลูกอยู่หน้าแล้ว ลองไปปลูกดู ไม่ต้องขุดหลุมเยอะ แบบขุดปูดินขึ้น ดินขึ้น
อืมเกษตร
ลองลองปลูกดูครับเผื่อได้
อ่ะเท่าไรจ่ายตังค์
ที่ เอฟ ซี สร้าง สร้างอันใดเนาะของเฮา
จ้ะ
สร้างอันหยังของเฮาไป
คุณบ่มีเลย มีแต่เนี่ย
เท่าไหร่
พันหนึ่งร้อยสี่สิบ
พันหนึ่งร้อยสี่สิบ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
พันห้าเลยก็ได้ตัว
พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท
ยอดรวม
ยอดรวมพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทครับ
งวดหน้าสี่แปด
งวดหน้าหนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับหนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับงวดหน้านะครับ อย่าลืม สี่ศูนย์ด้วย หนึ่งศูนย์สี่แปดด้วยนะครับ ศูนย์แปดด้วยนะครับ อืม อย่าลืมนะอย่าลืม
เนาะ
ดูครึ่งกิโล
ไป เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
คงเหลืออยู่ครับคงเหลืออยู่ คงเหลืออยู่ ดูเนาะ ลองไปปลูกไหมหนึ่งต้น
ฮะ
ร้อยห้าสิบบาท ต้นไม่ปลูกไปมา
ร้อยห้าสิบเลยนะ ร้อยสี่ไม่ได้บอร้อยสามไม่ได้บอ
ปกติผมมันขายจุด ร้อยหนึ่งยังขายร้อยห้าสิบมันยัง
เนาะ
ยาวมันบางคน
ร้อยสี่
บางคนก็ชอบ งาน ตัดตัดออกไง บางคนก็ชอบงา งาน ต้นแรกบางคนก็ชอบลำต้นใหญ่ๆครับ แล้วก็คือกันแต่แล้วแต่ผู้ ผู้ผู้ผู้คน
แบบเอาแล้วแบบไหนปลูกง่าย แบบไหนปลูกง่ายแน่
โอ้ยง่ายง่ายคือกันแต่ว่ามันสิเกิดให้เรา
มันสิเกิดให้เฮาบ่ล่ะแม่นบ่
เออ
มันสิเกิดให้เฮาบ่
มันดินบ้านเฮานี่เขาก็ปลูกหลายเด้เขาเจ้าก็ปลูกหลาย ผมก็ได้
<laughs>
ก็ได้ค่าน้ำค่าน้ำไป
เอาก็ร้อยสี่สิบก็ร้อยสี่สิบเป็นหยังอันนี้มองมองตัวตัวตัวใกล้แค่ตัว อันนั้น
เลือกได้ครับเลือกได้
เออ มือเตะหรือหมาภาษาบ่
ได้ก็ได้
อันใดอันใดคือปลูกง่าย
เลือกเบิ่ง
เออ
เดียว
เงียบเมื่อกี้บ่
แบบ รู้สึกจังสี่ก็ได้ไม่ได้ก็ได้
เออเอาเอาเอาต้นไหนเออเอาต้นนั้นก็เอา
ได้
ลองดูครับเผื่อ
อีกสองปีค่อยมา
สองปีครับค่อยมา คุยกัน
สองปีค่อยมาคุยกัน
ปีเคยมาคุยกันถ้าออกผลจะมาฝากพ่อค้าด้วย จะไปออกหน่วย
มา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 ขายมาขาย
เอามา
พ่อค้า
ขายเลย
มันจะได้พ่อค้าเออเดี๋ยวจะสิขายเนี่ย
ขายเลย ครับ
สองปีเด้อ
งามเด้ อ
สองปีสามปีเอามาฝากใช่ไหมลูกหนึ่ง ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
บ๊ายบาย
เราได้ครบแล้วนะครับผม เหลือแต่ คอกคอกข้างบนนะครับเดี๋ยวไปซื้อที่บ้าน
เลื่อนเดี๋ยวตั้งในรถน้ำกันเลยเด้อ เพราะว่าลมเวลาเขาขี่รถมันเกิดลมแรงอะไรจังหน่อย
อ๋อ ครับผม
อันนี้เจ็ดสิบบาท ก็ลงแผ่นลงมันครับ เจ็ดสิบ เอาสองแผ่น
อุ้ยยุงเยอะ ไม่ปลิ้วหรอวะไป โอเคค่ะ โอ้ ต้นทุเรียนเอาไว้ข้างในเลยนะ
ต้นทุเรียนไว้ข้างในรถเลยครับผม นะ เกิดเด้อ อื่นก็ไปอันนั้นเอา นี่
อืมไม่ใช่อ่ะ เอามาข้าง
โอ้ยยุงกัดตอนไหนไม่รู้เลือด
นี่ฝั่งนี้ เต็มเลย ยุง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 เยอะยุงเยอะเลย
โอเคครับผมก็ วันนี้
จบภารกิจใช่ไหม
เรามาซื้อสังกะสีนะครับ
ยุงเยอะ
นะซื้อสังกะสีไว้ไปมุง เถียงนาน้อยนะครับแล้วก็ซื้อต้นทุเรียนไปต้นหนึ่งนะครับ ก็ จบภารกิจ ในการมาซื้อสังกะสีนะครับภารกิจต่อไปก็คือ มุงนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนายขอตัวไปซื้อกับข้าวก่อนนะครับก่อนกลับบ้านซื้อกับข้าวแล้วก็เดินทางกลับ นะครับ บ้านช้างของเรานะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ชมเพลินๆนะครับ ถ้าหากว่าเบื่อๆคลิปอื่นแล้วนะครับ ก็แวะมาชมคลิปน้านายได้นะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้น้านายด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็ก ๆ นะครับ ผมนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผม
บ๊ายบาย อ่าไปแล้ว
โอ้รถมอเตอร์ไซค์มาพอดีเลย